ท่านนี้ให้ผลเลือดมานะคะก็ปี 7 ปีที่แล้วนี่ได้ค่าครีเอตินีนนะคะ 1.1 ก็วันนี้ไปตรวจนะคะได้ 1.2 7 ปีที่แล้วได้ 1.17 นะคะ 7 ปีผ่านมาได้ 1.2 ค่ะอันนี้หมอเรียกว่ามันเกือบจะเท่าเดิมเลยอะค่ะอันนี้แบบต้องน่ากังวลอะไรเท่าไหร่เพียงแต่อายุ 22 ปีแค่นั้นเองอายุน้อยคือโดยปกติหมอจะใช้แบบนี้นะคะ ถ้าอายุน้อยหมอเข้าใจว่า GFR ท่านนี้ไม่ได้มีผล GFR มาให้เข้าใจว่าน่าจะค่อนข้างดีมากเพราะว่าอายุแค่ 22 แค่นั้นเองแต่ว่าอย่างที่หมอบอกว่า คือโดยตัวครีเอตินีนนะคะจาก 1.17 มาเป็น 1.2 ใช้คำว่าตัวไตอะค่ะค่อนข้างจะนิ่งไม่เขาไม่ได้แบบ เห็นไหมคะแบบผ่านมา 7 ปีบอกแทบจะหมอเข้าใจว่าน่าจะลืมๆไปเลยหรือเปล่าแล้วก็กลับมาอีกทีนึงก็ตื่นเต้นหรืออะไรก็ไม่รู้อีกทีนึงก็แบบก็ 1.2 1.17 กับ 1.2 นี่หมอเรียกว่าตัวเลขเท่าเดิมเพราะฉะนั้น ขั้นที่ 1 ก่อนหมอใช้คำว่าอย่าเพิ่งเครียดเกินไปก็คือมันเท่าเดิมอย่างไรก็ตามในกรณีอย่างนี้นะคะถ้าเกิด คือเนื่องจากว่าครีเอตินีนอย่างเงี้ยค่ะณปัจจุบันเราใช้แค่ครีเอตินีนเป็นการดูค่าไตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะต่อให้ครีเอตินีนเท่าเดิมนะคะ 1.17 1.2 1.17 1.2 เนี้ยแต่พอเวลาผ่านไปเท่าเดิมเนี่ยพอเวลาแปลผลมาเป็น GFR เนี่ยจะรู้สึกว่า GFR drop ลง ซึ่งโดยทั่วไปเหมือนกันค่าครีเอตินีนเนี่ยถ้าเกิดเกิน 1 1.1 1.2 อย่างเงี้ย ต่อให้เป็นหรือไม่เป็นก็ตามหมอยังใช้ว่าต่อให้เป็น ก็ไม่ต้องทานยาก็แค่คุมอาหารก็แค่ เขาเรียกว่าดู คุมอาหารเค็มอาหารมันนะคะแล้วก็ อย่าให้ความดันขึ้นนะคะหมอก็จะแนะนำแบบมีเครื่องวัดความดันที่บ้านเอาไว้เลยแม้ว่าอายุยังน้อยก็ตามอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หรือถ้าเกิด ไม่เป็นสมมติเป็นน้อยๆก็รักษาแค่นั้นนะคะสมมติไม่เป็นก็เหมือนกันก็ต้องดูแลเผื่อจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองจะไม่ได้ต่างกันใน2กลุ่มนี้แต่ความเครียดจะต่างกันใช่ไหมคะแบบบางทีต้องการมาแบบสรุปเป็นหรือไม่เป็นซึ่งณปัจจุบันบางทีมันยังมีตัวเลขที่ก้ำกึ่งกันแล้วก็หมอเข้าใจว่าใน ความรู้ในเรื่องของไตในหลายๆเรื่องค่ะยังเป็นที่แบบ ทำไมไปฟังตรงนู้นไม่เหมือนกันในฟังตรงนี้ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหมอก็พยายามดูในหลายๆมุมเหมือนกันบางอย่างก็ดูแล้วก็หลายอย่างเหมือนกันที่ก็ไม่มีคำตอบทีนี้พอไม่มีคำตอบแล้วคนก็อยากได้ว่า ให้หมอตอบไปเลยว่าสรุปเป็นหรือไม่เป็น หมอก็ใช้คำว่า หมอก็ไปหามาแล้วมันก็ไม่มีใครจะตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นหรือในหลายๆเรื่องอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครจะตอบว่า ซ้ายหรือขวาหรือศูนย์อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรายังไงต่อสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือแล้วยังไงที่ดีกว่าคนไข้เรามากกว่าเพราะฉะนั้น ในมุมที่ค่าไตยังก้ำกึ่งอย่างเงี้ยค่ะหมอก็จะแนะนำแบบนี้ค่ะว่าก็ดูแลตัวเองแบบนี้ไปนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลหาเวลา ทำอย่างอื่นไปนะคะก็เพราะว่าถ้ามาเสียเวลาอยู่กับความเครียดแบบเป็นไตอย่างเงี้ยมันเครียดเยอะค่ะแล้วไม่ได้ทำอย่างอื่นก็ไม่ดีใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบสบายใจไปเลยเราไม่ได้ดูแลตัวเองเกิดอ้าวมีความเสี่ยงอย่างเงี้ยเราไม่ได้ดูแลตัวเองก็เสียหายในโอกาสต่อมาหมอก็เลยว่าก็แค่รู้นะว่ามีหรือเปล่าก็ไม่รู้ใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ดูแลตัวเองประมาณเนี้ยถึงเวลาครบปีก็ลองเช็คดูว่ามีอะไรไหมประมาณนี้นะคะ